จังหวัดแพร่ร่วมประชุมการบริหารจัดการสถานการณ์อุทกภัยและให้ความช่วยเหลือผ่านระบบ Video Conference ค่ะ นางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนายอำเภอทุกอำเภอเข้าร่วมประชุมการบริหารจัดการสถานการณ์อุทกภัยและให้ความช่วยเหลือร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดผ่านระบบ Video Conference ค่ะที่ห้องประชุมชัยบูรณ์ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดแพร่โดยสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดแพร่ข้อมูลณวันที่ 2 ตุลาคม 2565 พบว่ามีพื้นที่ได้รับผลกระทบ 4 อำเภอ 10 ตำบล 35 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบประมาณ 601 ครัวเรือนโดยจังหวัดแพร่ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยและสำรวจความเสียหายทั้งสิ่งสาธารณูปโภคสาธารณประโยชน์ตลอดจนพื้นที่การเกษตรเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยเร่งด่วนค่ะ
โดยพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยนะครับ ก็สามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 โดยเพิ่มเพื่อนก็เข้าไปแอดไลน์ได้นะครับ พิมพ์แอดแล้วก็ 1784 DDPM และสายด่วนนิรภัย 1784 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือว่าติดตามประกาศเรื่องเกี่ยวกับการแจ้งเตือนภัยได้ที่แอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert นะครับ ก็สามารถติดตามช่องทางต่างๆ ที่จะเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงหน้าน้ำหลากแบบนี้นะครับ
ค่ะแต่ละจังหวัดเองก็จะมี
ครับ